กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนจังหวัดเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคมนี้ โดยวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ จังหวัดเสี่ยงได้แก่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ภาคกลาง กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ตราด ภาคใต้ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ระนอง พังงา ภูเก็ต ช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม จังหวัดที่เสี่ยงได้แก่ ภาคเหนือ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ภาคกลาง สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา นครปฐม ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคมนี้ จังหวัดเสี่ยงได้แก่ ภาคเหนือ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ภาคกลาง กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา ภาคตะวันออก ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ภาคใต้ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ต นี่คือพื้นที่จังหวัดเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ กรมอุตุประกาศแจ้งเตือนล่าสุดณช่วงเช้าวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด